สวัสดีครับ ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับ ก็พรุ่งนี้นะฮะ 4 สิงหาคมจะเป็นวันแรกของการจ่ายเงินเยียวยาผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมนะครับ ครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 นะครับ ผู้ประกันตนตามมาตรา 39 ผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 เนี่ยก็บุคคลที่เป็นลูกจ้างเป็นพนักงานเงินเดือนนะครับ มาตรา 33 คือบุคคลที่จ่ายเงินประกันสังคมต่อแม้จะลาออกจากงานประจำไปแล้ว ส่วนบุคคลที่อยู่ในกลุ่มประกันสังคมมาตรา 40 นั่นคือกลุ่มอาชีพอิสระฟรีแลนซ์นะครับ ตรงนี้เนี่ยใครที่ยังไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มมาตรา 40 เนี่ยฮะ ก็นี่ฮะเว็บ www.sso.go.th นะครับ ส่วนมาตรา 33 ก็ตรวจสอบสิทธิ์โครงการของท่านได้ว่าท่านเนี่ยได้รับหรือเปล่า เบื้องต้นก็จะต้องอยู่ในกลุ่ม 16 จังหวัด 9 กิจการนะครับ ตอนนี้เขาเพิ่มจาก 13 เป็น 16 แล้ว ที่เขาครอบคลุมการจ่ายเงินเยียวยา แล้วก็จะจ่ายเพิ่มจาก 1 เดือนเป็น 2 เดือนนะครับสำหรับ 13 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับ ที่ไปเช็คกันเอาได้ ส่วนเนื้อหาหลักของวันนี้นะฮะเป็นเรื่องของการ ผูกบัญชีนะครับ ผูกบัญชีธนาคารกับพร้อมเพย์เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะโอนเงิน เยียวยาเข้ามาผ่านระบบพร้อมเพย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนม.33 39 หรือ 40 ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 เนี่ยจะได้รับตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 6 สิงหาคม ส่วนผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ที่ขึ้นทะเบียนกับระบบประกันสังคมแล้ว จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท ในวันที่ 20 สิงหาคมนะครับ ผ่านระบบพร้อมเพย์เหมือนกันหมดนะครับ ทีนี้วิธีการผูกกับระบบพร้อมเพย์ทำยังไง ผมใช้ธนาคารหรือว่าอินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง ที่รับเงินเดือนเนี่ยเป็นธนาคารกรุงศรีนะครับ ผมก็จะใช้ของกรุงศรีเข้าให้ดูนะครับ นี่ฮะ เข้ามาหน้าที่ อินเทอร์เน็ตแบงกิ้งของเรานะครับ ไปโหลดแอปธนาคารมาก็สะดวกดีนะครับ ของกรุงศรีนะครับนี่ฮะหน้านี้นะฮะมีเมนูครับ เข้าเมนูทั้งหมดนะครับ แล้วก็เห็นคำว่าพร้อมเพย์ไหมฮะกดคำว่าลงทะเบียนพร้อมเพย์ครับ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขนะครับ แล้วก็กดยอมรับไป ทีนี้ก็เข้าไปกรอกข้อมูลจะอาทิพวกชื่อนามสกุลบัตรประชาชน คือข้อมูลตามที่เขาให้กรอกมันก็จะผูกกับอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งไปโดยอัตโนมัตินะครับ พอพรุ่งนี้เนี่ย 4 สิงหาคมเนี่ยเราก็มาเช็คว่ามีเงินโอนเข้า ในจำนวนที่เป็น อย่างม.33 เนี่ยเขาจะโอนเข้ามา 2,500 บาท ก็ไปเช็คว่ามีเงินโอนเข้า 2,500 บาทหรือเปล่า มันก็จะเข้ามาในแบงก์ของเราเอาไปใช้จ่ายได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการผูกระบบพร้อมเพย์ของ ธนาคารกรุงศรี ส่วนธนาคารแบงก์อื่นเนี่ยก็จะมีรูปแบบลักษณะคล้ายๆกันนะครับ คือต้องเข้าไปโหลดแอปธนาคารมาก่อน แล้วก็เข้าไปผูกบัญชีธนาคารกับ พร้อมเพย์นะฮะ นี่ก็ไม่มีอะไรยากครับ อย่าลืมไปผูกบัญชีกันนะครับ จะได้ มีช่องทางการรับตามที่รัฐเขาแจ้งมานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Victor Victor ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง